นี่ เทวี
เทวีเกียรติกาเข้าไปข้างใน มาเร็วลูกเข้าไปดีมาก เทวี หลานเรียนหมอปีสุดท้ายแล้ว อย่าให้ที่ผ่านมาสูญเปล่าเลยนะ มันเป็นความฝัน ของพวกเรา เราอยากเห็นหลานเป็นหมอเต็มตัวเทวีอย่าทำแบบนี้ ไปซะเถอะ
ไม่อยากทำให้เราภูมิใจเหรอ
หนูเข้าใจค่ะอาแต่หนูให้อาเจอเรื่องนี้ไม่ได้หรอกค่ะถ้าอธิราช เขาทำอะไรขึ้นมาล่ะ
ฟังนะ เข้าใจเราหน่อยเถอะ คุณนายราชวัฒน์แค้นพ่อหลานมากพวกเราอยู่ที่นี่มาได้ตั้งหลายปี แต่ถ้าหลานอยู่ที่นี่ทุกอย่างอาจจะแย่ลง ไปเถอะนะ
คุณอาคะ หนูจะไม่ยอมไปที่ไหนทั้งนั้นล่ะ
แม่ครับ ผมก็เกลียดครอบครัวนั้น อยากให้ ผมแต่งงานกับเธอใช่ไหม
เอ่อคุณคุณนายคะ ฉันขออนุญาตถามอะไรสักหน่อยนะคะเออฉันไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ทำไมถึงให้เด็กผู้หญิงจากครอบครัวนั้นมาอยู่ในชีวิตของอธิราชล่ะคะเออคือถ้าคุณอยากจะแก้แค้นทำไมไม่ให้คนใช้ไปแต่งงานกับเธอแทนล่ะคะเธอจะได้กลายเป็นทาสของเราแล้วคุณจะได้แก้แค้นพวกเขาด้วยยังไงล่ะคะ
ไม่ไม่ไม่ ถ้าจะแต่งงานกับใครคนคนนั้น ต้องเป็นฉันเท่านั้น ถ้าเธอแต่งงานกับคนใช้มันก็จะไม่เหมือนกัน เราจะควบคุมเธอไม่ได้ ถ้าเกิดวันหนึ่ง คนใช้คนนั้นสงสารเธอ เราก็จะไม่ได้แก้แค้น ถ้าฉันแต่งงานกับเธอ เธอจะอยู่ภายใต้การควบคุมของฉันแน่นอน ฉันจะให้เธอ ทำอะไรก็ได้ ยายนั่นจองหองมาก แต่ไม่มีปัญหา ฉันจะจัดการเธอเอง แม่ครับเธอจะต้องขอร้องอ้อนวอนพวกเราแน่ผมให้สัญญา และผมเนี่ย อธิราช ราชวัตรคนนี้ จะไม่ผิดสัญญาที่ให้เอาไว้แน่
ถึงแม้ฉันจะมาบูชาช้า แต่นายออกกำลังกาย ได้จังหวะตลอด หุ่นดีจังเลยนะ ฉันรู้จักนายดีนะอธิราชแต่ว่า ฉันไม่เข้าใจอยู่อย่างหนึ่ง ที่จริงแม้แต่แม่ก็ไม่เข้าใจ ปกติแล้วนายจะเป็นคนคิดรอบคอบ แต่ทำไมครั้งนี้ถึง ใจร้อนนักล่ะ ถึงจะแต่งงานในหกวัน
ฉันคิดดีแล้ว ไม่ได้ใจร้อนอะไร
พ่อสมบัติของสุจานคร ฉันก็รู้นะว่านายคิดมาดีแล้วนะ แต่ถามหน่อยสิ จะทำอะไรกับเทวี หืม
ฉันจะมีงานต้องทำ ขอตัวนะ
เดี๋ยว เครื่องบูชา
แด่พระศิวะ
ฉันเตรียมการไว้มากมายเลย สำหรับอนาคตข้างหน้า เพราะว่าเราสองคน ถูกกำหนดให้คู่กัน
ผู้โดยสารโปรดทราบรถไฟจากชัยปุระไปเดลีที่ชานชาลาหมายเลข
เร็วเข้าเทวีเดี๋ยวมีคนเห็น
หนูไม่มีทางเลือกอื่นเลย
แล้วจะทำยังไง ที่อาทำไปก็เพื่อหลานนะ
อาภารัตคะสัญญาได้ไหมว่าต่อจากนี้ไปจะไม่ปิดบังอะไรหนูอีกแล้วและถ้าอธิราชทำอะไรขึ้นมาแล้วก็ ต้องบอกหนูทันทีนะ
เทวีไม่ต้องกังวลนะตั้งใจเรียนไปเถอะ รถไฟจะออกแล้วขึ้นไป เทวี เออฟังนะ อาแค่อยากปกป้องลูกสาวคนเดียวของมเหนทระ นะ ดูแลตัวเองด้วยไป